สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาเจอกับพืชมหัศจรรย์ มีสมญานามว่าปะการังป่า อันนี้เป็นพืชชนิดเบียน หรือว่ากาฝาก ชอบ ขึ้นในที่ชื้น ขึ้นอยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่เพื่อใส่ดูด น้ำเลี้ยงจากรากไม้ รูปสันฐานก็จะ คล้ายๆดอกบัวครับ อันนี้ในข้อมูลเขาเรียกขนุนดิน แต่บางข้อมูลเขาก็เรียกกากหมากตาฤาษี บางข้อมูลก็เรียกทั้งสองชื่อเลยเรียกกากหมากตาฤาษีด้วยเรียกขนุนดินด้วย ส่วนสมญานามปะการังป่านี่ก็เป็นแค่สมญานามครับ เขาจะมีความสวยงามคล้ายๆปะการังครับ ใบหรือว่ากลีบรองดอกนี่จะเป็นลักษณะ สีเหลืองเหลืองอมส้มครับ เป็นลักษณะเหมือนหยก เหมือนหยกเหมือนแก้ว ส่วนตัว กลมๆที่ว่าเหมือนดอกบัวนี่จะมี สีส้มอมชมพู อันนี้ในข้อมูลเขาระบุว่าเขาจะมียวงมีก้อนอยู่ใต้ดินเนี่ย ในยวงในก้อนเขาจะมีสารชนิดหนึ่ง ซึ่ง เขา สกัดออกมาเอาใช้รักษาเกี่ยวกับโรคหอบหืด แต่บางข้อมูลเขาก็บอกว่าเอาดอกเนี่ยครับเอาไปตากให้แห้งแล้วก็เอามาฝนกับน้ำฝน หยอดหูรักษาโรคหูน้ำหนวกได้ ครับก็เก็บความสวยความงามความแปลกความมหัศจรรย์ของพืชชนิดนี้ นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ดูๆแล้วเขาก็เหมือนปะการังที่อยู่ในทะเลจริงๆนะครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ